ผมก็ขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับนำรูปนี้มาแสดงให้เห็นถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในประเทศไทยของเราที่ทำงานอย่างหนักมากๆนะครับ แล้วก็เงินเดือนก็น้อยเบี้ยเลี้ยงก็ไม่มีนะครับ ผมบอกกับเขาตรงๆ บอกกับพี่ตรงๆ ทุกคนตรงๆเลยว่า เงินเดือนพวกเขาที่เขาทำงานกันเนี่ยได้น้อยกว่ารปภอีกครับ 9,000 ถึง 11,000 เนี่ยถือว่าน้อยมากนะแต่ผมก็ได้ข่าวว่าจะขึ้นให้แล้ว ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะขึ้นให้เมื่อไหร่นะครับ การทำงานของพวกเขาเนี่ยผมเคยเห็นมาก่อนนะ เคยเห็นเขาว่าเขาทำงานมาค่อนข้างหนักมาก โดยเฉพาะในช่วงของฤดูร้อนครับ ที่จะมีไฟป่านะ การเข้าไปดับไฟป่าในป่าเนี่ยเป็นอะไรที่มันลำบากยากเข็ญมากอะเหมือนนรกบนดินเลย พูดกันตรงๆ การเดินทางเข้าถึงที่เนี่ยลำบากมากๆนะครับ ยังไม่รวมถึงการจะต้องเผชิญกับพวกสัตว์ป่า แล้วก็พวกตัดไม้อีกนะครับเป็นอะไรที่น่าเห็นอกเห็นใจพวกเขามากครับ ผมก็หวังว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอยากให้พวกเขา